เอาละครับคุณผู้ชมสวัสดีวัยรุ่นชาว RoV กันทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับม้านะครับผมในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับนี้เราจะเอาม้ามาเอ่อมาออกคีกันนะครับ เป็นม้าสายคีนะครับโรมมิ่งสายคีนะครับอัพท่าสองมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปซัดกับเขาแบบนัวๆแล้วก็กดท่ากด execute last shot แม่งเลยนะครับผม อัพ rune ที่ใส่มาเป็นเอ่อ rune ตีไวยี่สิบหกนะครับผม มันบอกสลับนะครับ คงต้องสลับ ข้างล่าง โดนลุมแน่นอนครับกดดัน เฮ้ยเขาเข้าแดงเราอ่ะ ไม่สนใจครับผม เราจะไปเอา carry เขาครับ carry เขาอยู่ที่แดงเรานะครับ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ไม่เนียน ไม่เนียนฮัลโหลไม่เนียนฮัลโหล เฮ้ยตายเหอะเออ นะครับผม ช่วงต้นเกมนะครับรีบฟาร์มครับผม เราจะออกเป็น Slick Sting มาชิ้นแรกนะครับสำหรับ ดาบ
แบกด้วยนะครับ
เพื่ออะไรรู้ไหมครับ เฮ้ยนี่คืออะไรวะ อ๋อ ทำไม เราจะออก Slick Sting มาเป็นชิ้นแรกนะครับผม ถ้าเกิดเราติดคีนะครับ จะช่วยต้านสถานะนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับโรมมิ่งทุกตัวนะครับ ในการ ออกของที่สามารถต้านสถานะได้นะครับ เพราะเราต้องเข้าไป หนัวกับเขาข้างในนะครับผม แต่ตอนนี้เราขอออกรองเท้าก่อนนะครับ ตัวเดินช้าใช่ไป อัพแพทใหม่นี่เกมแรกของผมเลยนะครับ เข้าเลยครับผม เฮ้ย โอเค โอเคครับ ไม่กลัวครับผมใส่สุดครับผมใส่สุดครับ
ถอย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 
สวยครับผม ม้านะครับข้อดีของม้าคือเป็นโลมที่สามารถเข้าไปล้วงแครี่ได้นะครับ คือข้อดีนะครับผม อันตีเขาเข้าสุดจริงคนนี้นะครับ ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อน เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ว่าฝั่งตรงข้ามมีตัวอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่านะครับ อันของโลมผมยังไม่ออกชิ้นเต็มนะครับ ผมจะไปออกเป็น Slick Sting ชิ้นแรกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยว อยู่ไหนครับ อยู่นี่ ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ค่อยมีใครที่เราต้องรีบออกล้างหรือออกอะไรมานะครับ
จะบัฟฟ้าไปได้เลยนะ
นะครับ ตีเลยครับผม อย่าได้กลัวครับผมใส่ครับผม วัดเลยครับวัดเลยครับผมวัดเลยครับ วัดเลยครับผม เฮ้ยตาย บ๊ายบายเลย <laughs> เดือดไปหน่อย สู่อัพแพทใหม่มารู้สึกเอฟเฟกต์สวยขึ้นนะครับ สวยขึ้นมากนะครับผม ดูครับคีเรา เราตีเร็วด้วยนะครับ ตัด buff ตัด buff เขาครับผม ฝั่งนู้นนะครับ เซลฟิตนะครับ อืม ลาวิว ลาวิวเขาต้องเดินมาแถวนี้นะฮะ อ่า ไม่เดิน ล้อมเลยครับ ล้อมเลยครับผม ล้อมเลยครับ ใส่เลยครับผม ใส่ครับผม นี้อย่าได้กลัวครับจังหวะนี้ นี่ ตายคู่ไอ้น้อง โกงสุดก็น่าจะเป็น Execute เลยนะครับผม <laughs> ที่โกงที่เป่ง โอ้โหนะค่าสองมันยังไม่ได้เลยขาดอีกตั้ง สองร้อยกว่า อ่า ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราออกเป็นกรงเล็บเลยนะครับ ตัวเราแรงนะครับผม ไม่เน้นถึกเลยนะครับ มาเน้นแรงอย่างเดียวเลยนะครับ โดยเฉพาะนะครับผม อือหือ ติดเกาะเขาอะ ปล่อยเกมตึงนิดนึงครับ ฟาร์มก่อนครับผม ลาวิวอยู่ข้างบน โอ้โห ยืนตีป้อมนิ่งเลยนะครับ ไม่กลัวเลยนะครับ ไม่น่ารอดครับอย่างนี้ ฮัลโหล เรียบร้อยครับ ที ตอนนี้เพื่อนเราโดนครับผม เพื่อนเราโดนว่ะ นี่นี่นี่ ขี้เราจะไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่เราเน้นตีเร็วเป็นหลักและติดขี้บ่อยๆนะครับ เรียบร้อยครับผม ไม่รอดครับ ยังไง ยังไงหมี โอ้โห หมีไม่รอดครับผม flicker แล้วด้วย flicker ด้วย โอ้โห เอลสุ แม่นเกิน มันจัดจะได้กูอยู่แล้ว อือหือ เป็นเหล็งแข็งแทงเขาเฉย ถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อน ถามทางเอา ถามทางเพื่อน นะ ถามทาง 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 เดี๋ยวถามทาง <laughs> เกมไม่ตึงเลยนะครับ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นวัยรุ่น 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 เออ นี่ แล้วก็ออกดาบขี้เลยครับ เพื่อนเราก็น่าจะมันอยู่นะครับเนี่ย อืม เฮ้ย ทำไมบัส skill skin สวยจังอะ ดูแบบมีออร่า มีสีชมพูอยู่ข้างหลังด้วย ไปไหนวัยรุ่น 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 ไปไหน ไปไหน อุ้ย โอ้โห ตะกี้เขากะฉีดแล้วนะครับ <laughs> ดีนะตายก่อน สามทาง สามทางวัยรุ่นอย่าลืมสามทาง สามทาง สามทางวัยรุ่น สามทาง ด้านบนครับผม นี่ของโลมเรายังออกไม่ครบเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไงวัยรุ่น ยังไงวัยรุ่น โอ้โห เกือบตาย เกือบตาย ไม่บวกครับผม เลือดน้อยไม่บวกครับ ต้องกลับไปรีว่ะ เฮ้ย ตายแน่ ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด เฮ้ย เฮ้ย ยังไง โอ้โห นึกว่าจะรอด เดี๋ยวเพิ่งจบเพื่อน โหล สามทางก่อน สามทางก่อน เพื่อนผมดูท่าจ้องจะจบ แม่ สวย ไม่เอาแล้วนะครับ บัฟไม่จำเป็นแล้วนะครับตอนนี้เกมแม่งโคตรจะนำแล้ว เฮ้ย ไม่รอดมึงอะ ใส่สุดเลยน้อง ใส่สุดเลยน้อง อืม สุดจัด สุดจัด เหมือนเราจะอ่องออกของลม เดี๋ยวออกดาบคีก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนหิวนะครับผม เอา ดีแลกครับผม ไม่รอดครับ โบ๊ะบ้าเลยดิ โบ๊ะบ้าไปดิ ดีแลก โบ๊ะบ้าไปดิ โบ๊ะบ้าไปดิ เอาของลม เอาของลมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนด่า วันนี้เพื่อนก็คงจะด่ากูไปแล้วนะครับ ไหลครับผม ไม่รอดหรอก จะไปไหน เฮ้ย สามทางก่อนเพื่อน สามทางก่อน ถอยก่อนเพื่อน สามทางก่อน เออ นี่แน่ เข้ามาเลย เข้ามาเลย อ้าว จบซะแล้ว <laughs> บอกให้สามทางก่อนเนี่ย อ่ะ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ถือว่าเปิดเกมมาได้สวยนะครับ สำหรับซีซั่นนี้ อ่ะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับม้าโรมมิ่งสายคีนะครับผม ส่วนชิ้นสุดท้ายคุณจะออกเป็น เอ่อ เคียวหรือว่าออกเป็นตายเกิดก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ก็ออกเป็นมุลามาก็ได้นะครับ เกิดเจอฝั่งนู้นเขาแข็งๆนะครับ แทงเขาแบบเกิดแล้วนะครับ ออกเป็นมุลามาก็ได้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ม้าสายคีนะครับ แต่ขอ เน้นย้ำเลยนะครับ ให้ออกสลิกสติงมาเป็นเซตแรกนะครับผม เพราะว่าหลังจาก ติดคีนะครับ เราจะได้รับต้านสถานะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง วิ นั่นเป็นข้อดีของโรมทุกตัวนะครับ เวลาเข้าไฟนะครับผม อ่ะ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้จริงๆนะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม